อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย น่ารักเลยเสื้อมันเป็นสีใส
เอาคุณ
เขาบอกว่าบุ๋มเลือกก่อนใครเลยนะเมื่อกี้
อุ้ยมีกิ้งกา
เฮ้ยตัวนี้
น่ารัก
อุ้ยของพี่จุ๋มก็น่ารัก
มีกิ้งกาน่ารัก
สีพิเศษ อ๋อสีพิเศษการ์ดก็เป็นสีพิเศษครับ การ์ดมันเป็นสีชมพูเนี่ย
เออ น่ารักดี
การ์ดเป็นสีชมพู
แต่พอมันอยู่ คู่กันมันน่ารักเห็นป่ะดูดิ
น่ารัก อืม สีพิเศษน่ารัก
มันคนละตัวกันไหมเหรอ
มันคือตัวเดียวกันแต่มันเป็นสีพิเศษ
อุ้ยมันน่าจะได้แบบ ถ้าอยากเห็นสีพิเศษน้ำจะน่ารักแน่เลยเนาะ ขนาดตัวนี้ออกมาน่ารักเลย
พี่จุ๋มมีปากกาปะ
นี่ไงคุณพี่ได้สีตัวนี้
เดี๋ยวไปติ๊กก่อน
ใช่
คุณพี่ได้คนตัวนี้
มันก็ดีนะที่แบบทุกกล่องมี
หน้านี้ได้โชว์
คุมได้
เนี่ย
ขาดตัวอะไรไปคะ
นี่ทุกกล่องมีตัวสีพิเศษก็ดีนะอารมณ์แบบ จะไม่เสียใจ
ไม่ขาดดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่ขาดครบ
ขาดคนนี้ ไม่ขาดครบเนาะ ครบ
จบ
นี่ลุงบ๊อบเขาควักหัวใจออกมาครับ
สบายใจ
เอาหัวใจไหม เอาหัวใจไหม
พี่เล น่าเกลียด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 
เอาหัวใจไหม <laughs> เซตนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนูซื้อหนูเคยมาขายไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่รู้ นานแล้วอ่ะ สุ่มละประมาณ
ต้องรหัส A รหัส A
500อะ 500 550อะไรประมาณเนี้ย นานแล้วอ่ะงานลุงบ๊อบมันแพงอะจำได้
เก็บคอนี้ก่อน
ไอคอนี้สวยมากไอคอพิกเซล
หนูมีคอหนึ่งที่หนูซื้อมาแพงมากเพราะว่าเขาไม่มีแล้ว และมันได้อยู่ในบ้านของคุณพีท
มันคือ
คอแอนิมอล
แกะไหมคะ
แบบไม่ได้แกะ
ให้ดูหรือ
มันแพงแล้วอ่ะ8-9 พัน ตอนที่หนูซื้อไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ มันไม่ผลิตหรอ
มี
ดูดิ
ของอันนึงจะอวดทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากแกะมากเลย
รอว่างๆก่อนเดี๋ยวจะมาแกะให้ดู
คือหนูอยากแกะมากเลยอันเนี้ย น่ารักมากจนแบบ อยากแกะ แต่ว่า เสียดายอะพี่จุ๋ม
เนาะ
ถ้ามันยังอยู่ในซีลแบบเนี้ยแบบซีลอย่างเงี้ยมันก็จะแบบราคาแบบ
แล้ว
ใช่
ราคามันก็จะไม่ตกอะ
ใช่เราไม่ควรแกะ
เนาะ
ใช่ อันนี้ ดูไหมดูไหม
เอาไปขายเป็นกล่องก็ยังได้เนาะ
ดูไหมครับ อันนี้
แต่อยากเห็นเหมือนกันไง
คนน่าจะเคยเห็นน้อย ดูไม้
พี่จะทำอะไร
จะอวดทุกคนกล่อง <laughs> ชอบที่แบบ ถามว่าดูไหมดูไหมแล้วทุกคนก็ชอบพิมพ์มาว่าดูค่ะดูค่ะแบบขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้
ดู
<laughs> คือถ้าถามบุ๋มบุ๋มจะบอกว่าไม่ดู
คนไม่เลย
เอาพี่เป็นไรหาเรื่องอีกแล้ว
นี่นะ
อยากดูเปล่า
บุ๋มอยากดูไหมครับ
ไม่
น่าเห็นไหม
เห็นไหม นี่ ใครเคยเห็นไหม มันคือ Pop Mart ตอนครบรอบ10 ปีครับซึ่งจริงๆ Pop Mart อ่ะมันเกิดปี 2010 เนาะแล้วเนี่ยเป็นบล็อก Anniversary ของมันตอนครบ 10 ปีตอนปี 2020 ตอนมันยังไม่ดังเลยบล็อกนี้หายากมาก เป็นสุ่มที่มีทุกตัวนะที่เป็น character ของ Pop Mart ครับมีบูบูมีมอลลี่มีฮาชิบูบูมีอะไรพวกนั้นอ่ะมีดีมูแต่ว่า กล่องหนึ่งมี15 ตัว
พี่
แกะเราเหรอ <laughs> อย่าพึ่งเลยเสียดายอันนี้แพงมากเลยนะที่ได้มา
อันนี้เดี๋ยวเอากลับด้วย
ราคาเท่ามอลลี่ 1000% เลยนะ
อันนี้เอากลับด้วยนะ อันนี้มากระลองกล่องหนึ่งของใครอ่ะ
ของคุณพีท
ของหนู
อ๋อเหรอครับ
ของหนู
โอ้เออแต่ว่า
อ๋อ10 ปีดีมูราคาแพงเหรอครับ
แล้วให้คุณพีทไปของพี่มีอันนึงที่ยังไม่ได้แกะ
หนูเขาบอกว่าดีมู10 ปีราคาแพงสุด
ตัวไหนอ่ะ
ก็ที่อยู่ในกล่องเนี้ยถ้าได้ดีมู
หรอ
อ๋อ
ก็ให้ใครไม่ได้อยู่ดี
<laughs> เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะคราวหน้าคราวหน้า
เสียงเป็ดกิ้งกิ้งกิ้ง
เอาไปซ่อนก่อน
เป็นเที่ยวอะไร เสียงกระดิ่งเงี้ยเป็ดลงมา
เดี๋ยวเราต้องมีจัดตู้ด้วยนะ เราขโมยวันนี้พี่พีไปจัดตู้เราไหม ตรงชั้นนะที่เราจะถ่ายคลิปอะ พรุ่งนี้ดิ <gasps> นอนเถอะไปเหนื่อยละ
พรุ่งนี้ต้องเอาหมามาทายอินอีกเรา
เราควรหลับ
อร่อยมาก เบอร์รี่อร่อยมาก
ใช่ไหมคะ คุณหมูมันไม่มีกลิ่นนะ
อะไรไม่กินไม่ชอบ
เชอรี่นะ
เรากินไฟเบอร์เถอะ
มันเปรี้ยวอย่างเดียวคุณบุ๋มกลิ่นไม่มีเลย มันไม่ได้เป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ที่มีกลิ่นนะนึกออกไหม
แล้วดูท่าบุ๋ม